นายเศรษฐาทวีสินค่ะนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องของการปรับอัตราค่าแรงขั้นต่ำและการปรับอัตราเงินเดือนสำหรับกลุ่มข้าราชการพลเรือนและเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะโดยระบุว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยมีเอกสารสั่งการใช้ศึกษาเรื่องความเป็นให้ศึกษาเรื่องความเป็นไปได้ในการดูเรื่องของเงินเดือนซึ่งทางกระทรวงแรงงานก็กำลังพิจารณาค่าแรงขั้นต่ำอยู่ถ้าจะยกระดับก็ต้องดูทั้งหมดในทุกภาคส่วนค่ะก็มอบให้ทางคณะทำงานศึกษาเนี่ยมารายงานกลับภายในสิ้นเดือนนี้ว่าเป็นไปได้ไหมนอกจากนี้การศึกษาความเป็นไปได้ในเรื่องของการขึ้นค่าแรงเนี่ยหลังศึกษาแล้วก็จะมีกรอบหรือไม่ว่าจะขึ้นภายในปีงบประมาณไหนนักข่าวก็ถามนะคะนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าต้องมานั่งดูอีกทีหนึ่งถึงจะบอกได้ว่า ถึงได้บอกว่าต้องไปศึกษาไงนะคะไปศึกษาก่อนสืบเนื่องมาจากว่าเคยพูดไปแล้วว่าเงินเดือนของข้าราชการและค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยไม่ได้ขึ้นมานานแล้วและปัจจุบันเนี่ยค่าครองชีพก็สูงขึ้นเยอะก็เป็นห่วงพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนทั้งค่าแรงขั้นต่ำทั้งเงินเดือนข้าราชการนั่นแหละก็จะดูว่าจะเพิ่มจำนวนเงินและเปอร์เซ็นต์ให้ได้ตามหาเสียงไหมขึ้นค่าแรงได้ทุกพื้นที่ไหมอันนี้ต้องไปศึกษาดูว่าในแต่ละภาคส่วนนั้นเป็นอย่างไร ส่วนกรณีที่นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานระบุค่ะว่าอาจจะไม่ได้ 400 บาททุกพื้นที่เรื่องนี้ท่านนายกบอกว่าต้องมาฟังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานอีกครั้งถึงจะบอกได้ว่าถึงได้บอกว่าเนี่ยสรุปว่ายังไงก็ต้องมีการไปศึกษาอีกครั้งทั้งหมดลองไปฟังเสียงท่านนายกค่ะ
ครับ ครับไม่ใช่กระแสข่าวเลยมีเอกสารเลยครับว่าให้ศึกษาเรื่องความเป็นไปได้ในการที่จะ ดูเรื่องเงินเดือนเพราะว่า ทางกระทรวงแรงงานเองก็ยังกำลังพิจารณาค่าแรงขั้นต่ำอยู่ใช่ไหมครับถ้าเกิดจะยกระดับ เงินเดือนก็ต้องดูทั้งหมดทุกๆภาคส่วน ก็ให้ทางคณะทำงานไปศึกษาแล้วก็มารายงานกลับภายในสิ้นเดือนนี้นะครับว่าความเป็นไปได้อย่างไร